สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับผมมีคำถามหลังไมค์มาถามผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตลาดคริปโตเนี่ยกลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่งคำถามคือว่ารอบนี้เอาคอยเนี่ยนะครับมันวิ่งแบบไม่ค่อยเยอะเลย มันจะวิ่งเหมือน Bitcoin อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะใครที่เทรดคริปโตอยู่เนี่ยนะครับจะรู้จักเอาคอยเนาะเอาคอยก็คือเหรียญที่ไม่ใช่ Bitcoin นับเป็นเอาคอยหมดเลยพวก Ethereum Solana ADA หรือ BNB อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันไม่ใช่เหรียญ Bitcoin เนี่ยนับเป็นเอาคอยทั้งหมดเลย ประเด็นอยู่ที่ว่านะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับมันจะมีเอาคอยแค่บางตัวนะครับที่วิ่งกับบางตัวเนี่ยแทบจะไม่วิ่งเลย ทีนี้มีคำถามว่าหลายๆคนเนี่ยติดดอยนะครับหรือว่าติดเหรียญเล็กๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญที่ฉันถืออยู่เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นเนี่ยมีโอกาสจะวิ่งขึ้นแรงๆเนี่ยเหมือนกับ Bitcoin ไหมเพราะถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ยเหรียญเอาคอยเนี่ยนะครับในชุดนี้แล้วก็ยุคนี้ Bitcoin วิ่งนำโด่งเลย ย่อก็ย่อนิดเดียว แต่ว่าเหรียญเอาคอยเหรียญเล็กๆเนี่ยเวลามันลงมันลงแรงมากๆ แล้วเวลาวิ่งวิ่งก็วิ่งไม่ไกล Bitcoin นะฮะแค่ย่อแต่พอเหรียญเล็กเนี่ยคือลงแรงเลยนะครับเลยทำให้ทุกคนเกิดคำถามแล้วก็มีความกังวลว่า แล้วเหรียญเล็กๆที่ฉันถืออยู่เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมานะครับเหมือน BTC หรือเปล่าก็คือคำถามวันนี้ผมจะนะครับมีไอเดียนะครับผมแล้วก็มีแนวทางให้กับทุกคนด้วยเนาะคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ครับ BTC ทุกคนจะสังเกตว่าผมจะเริ่มจาก time frame week ก่อนนะ time frame week เนี่ยนะฮะเนื่องจากแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่ค่อนข้างใหญ่แน่นๆ มากๆเลยนะครับ ถ้าตราบใดที่ BTC ครับยังคงอยู่ในแท่งเนี้ยโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อเนี่ยก็คือยังไงก็มีขึ้นต่อนะครับ โอกาสขึ้นต่อคือสูงมากๆ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจาก 100%เนี่ยคือมากกว่า 90% 80%เลย มากกว่า 80%นะครับในการขึ้นเลย แต่ในมุมมองเทคนิคเนี่ยนะครับมันบ่งบอกว่าราคาเนี่ยกราฟเนี่ย Bitcoin เนี่ยยังสามารถขึ้นต่อได้นะ งั้นถ้าเกิดว่าใครที่ถือ Bitcoin อยู่นะครับก็ยังไม่ใช่จุดพิจารณาในการ take profit แล้วกันเนาะนะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ เราสังเกตไหมกลุ่มเนี้ยที่เขากำลังย่อกลับลงมาเนี่ยนะครับงั้นเท่ากับว่าอะไรครับราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อกลับมา แล้วค่อยดีกลับขึ้นไปอย่างนั้นเท่ากับว่าปัจจุบันตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับคือการย่ออยู่ ทีนี้ครับการย่อเนี่ยครับมันมีอยู่2อย่างนะครับที่เกิดขึ้น 1 ย่อแล้วราคาเนี่ยไปเลยก็คือปัจจุบันตอนนี้มันย่อมาเก็บแล้วนะครับถ้าเราดู imbalance เนี่ยนะครับแท่ง imbalance แท่งนี้ราคาเนี่ยมันกลับลงมาแล้วเห็นปะนะครับด้วยแท่งนี้กลับมาแล้วงั้นแสดงว่าอะไรครับโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อเนี่ยมีก็คือขึ้นต่อเลย เพราะว่าเขากลับมาแล้ว รูปแบบที่2ครับก็คือราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่าชุดนี้ได้ ไม่สามารถทำ high สูงกว่าชุดนี้ได้ ก็คือใน low time frame เนี่ยมีโอกาสกลับตัวลง กลับตัวลงมาก็ยังมองขึ้นต่ออยู่ดีตราบใดที่ราคาเนี่ยยังอยู่ในกลุ่ม imbalance ชุดนี้ BTC เนี่ยยังสามารถมองขึ้นต่อได้ เพราะเนื่องจากนะครับ imbalance มันยังคงอยู่ แล้วก็กระแสทิศทางเนี่ยมันเป็น up trend ขึ้น แล้วก็ cycle นะครับ fundamental คือปัจจัยพื้นฐานนะครับของ cycle Crypto เนี่ยอ้างอิงจาก Bitcoin เป็นหลักเนี่ยนะครับคลิป cycle ของเขายังไม่ถึงเวลาที่จะลง ถ้าตาม cycle ของเขาเนี่ยนะครับ Bitcoin จะลงประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาพฤศจิกาธันวางั้นเท่ากับว่าในช่วงนี้นะครับยังสามารถที่จะขึ้นต่อได้ อันนี้คือในมุมมองของ BTC นี่คือภาพใหญ่นะ เดี๋ยวเรา drop ลงมาภาพเล็กนิดหนึ่งใน time frame day เราจะเห็นว่ากรอบนี้นะครับเป็นกรอบ sideway คือผมมองว่าชุดนี้นะครับก็คือทองคำเนี่ยกำลัง sideway อยู่ ก็คือวิ่งออกข้างเลย ฉะนั้นตอนนี้ครับในชุดนี้แหละนะครับที่ผมกำลังมองว่ามันมีโอกาสที่จะม้วนตัวกลับนะครับในชุดนี้ก็ได้ หรือถ้าราคาเนี่ยไม่ผ่าน high นี้ สมมุติจะอยู่ดีครับราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปเลย วิ่งขึ้นไปแล้วอยู่ดีทิ้งไส้ พอทิ้งไส้เสร็จปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะทุบลงมาก่อน แล้วค่อยดันกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะเข้ากับแผนที่ 2 เราที่อะไรฮะที่ราคาเนี่ยไม่สามารถวิ่งสูงกว่า high นี้ได้ แล้วก็ย่อกลับลงมาแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไป ฉะนั้นถ้ากับว่าสำหรับใครที่กำลังเทรด BTC อยู่ในช่วงนี้ถ้าใครที่ไม่ได้ของในราคานี้ในการถือ spot หรือว่า future อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังว่าราคาเนี่ยมัน break high แบบไหนนะครับในชุดนี้นะถ้า break แล้ว break แล้วทิ้งไส้มีโอกาสลงนะครับมีโอกาสลงต่อมาชุดนี้เลยเป็นภาพนี้แล้วค่อยดันขึ้นนะครับแต่ถ้าเบรกเต็มแท่งเลยเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ราคาจะเป็นภาพนี้ครับเบรกเต็มแท่งแล้วม้วนตัวเองกลับขึ้นต่อเลยนะครับอันนี้คือเป็นมุมมองที่2นะฉะนั้นเท่ากับว่าใครที่ถือ buy อยู่ตรงนี้ระมัดระวัง หมายถึงว่าใครที่ไม่ได้ราคาต่ำๆนะสมมติใครที่ไม่ได้ราคาในช่วงแบบตั้งแต่ต่ำกว่าแสน ใครที่ได้ราคามาช่วงเนี่ยแสนแสนแสนเนี่ย1115เนี่ยถ้าไม่ผ่านตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาการเก็บกำไรก่อนนะถ้าใครได้ต่ำกว่า115ลงไปเนี่ยนะครับยังถือได้ แต่ถ้าใครที่อยู่ได้เพิ่งได้ราคานี้เองยังอย่าเพิ่งถือนะครับอย่าเพิ่งถือเพราะราคามีโอกาสลงรอมาลุ้นดูรอบนี้ครับลองมาดูว่าราคาเนี่ยมันเบรกได้ไหมถ้ามันเบรกได้ปิดเต็มแท่งมีโอกาสย่อกลับขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่มีมีโอกาสกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งที่ประมาณแสน112นี่เป็น BTC นะครับสังเกตไหมอ่ะผมมาดูนิดนึงแล้วกันราคา BTC เขาจะขึ้นต่อเรื่อยๆเวลาพักเขาก็จะพักนิดเดียวแล้วก็เวลาย่อก็จะย่อไม่เยอะชุดพักเนี่ยนะครับตั้งแต่ชุดเนี้ยก็คือยังไม่มีชุดไหนที่ย่อลึกเลยชุดเนี้ยก็คือย่อลึกลงมาหน่อยที่ราคามันกลับมาที่ 75,000เนี่ยหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตไหมว่าราคาเนี่ยย่อไม่ลึกละชุดนี้ก็เหมือนกันครับเขาก็จะย่อไม่ลึกเหมือนกันแค่ชุดประมาณนี้แหละเต็มที่ก็คือขนาดเท่านี้แต่มีโอกาสเล็กกว่านี้นะที่ราคาจะชูตัวเองขึ้นไปทำให้การย่อของเขาเนี่ยย่อนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อแต่ประเด็นคือการย่อของ BTC เนี่ยมันดันส่งผลกับ altcoin เต็มๆเลยส่งผลอะไรบ้างครับส่งผลทำให้กราฟ Solana เห็นปะ Bitcoin อ่ะย่อประมาณแค่ 1-2% อ่ะ Solana นี่คือปาเข้าไปแบบ 5% 10% อย่างนี้เป็นต้นแต่มันไม่ได้หมายความว่า altcoin จะไม่ขึ้นนะ วันนี้ผมจะเสริม trick ให้นะครับในการเลือก altcoin ว่าเราจะลงทุนเหรียญไหน altcoin เหรียญที่น่าลงทุนเนี่ยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น Solana เนี่ยโอเคนะเหตุผลที่ผมให้ Solana โอเคเนี่ยนะครับเพราะว่า 1 ราคาเขานะครับไม่ได้เกิดการทิ้งไส้แล้วก็เขายืนโซนบนไว้รอแล้วไม่ได้เกิดการทิ้งไส้เยอะต่อให้ราคาเนี่ยมันเบรกตรงนี้เป็นไส้ก็ตามราคามันจะไม่ได้ลงอยู่ด้านล่างมันจะลอยอยู่บนบนเลยเหรียญอะไรก็ตามที่ราคาเนี่ยลอยอยู่บนบนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่าลอยบนคำว่าลอยบนบนเนี่ยคืออะไรเหตุผลที่ทำไมถึงให้เหรียญที่ลอยบนบนมีโอกาสชูตัวนะครับสูงมากกว่าเหรียญที่อยู่ด้านล่างราคาคนดอยไม่เยอะทุกคนคิดง่ายๆแล้วกันปัจจุบันตอนนี้ราคา Solana เนี่ยอยู่ที่183ดอลลาร์แสดงว่าอะไรครับคนดอยสูงสุดเนี่ยก็คือราคาเท่าไหร่ครับ 194 งั้น gap ในช่วงเนี้ยคือเอาง่ายๆครับพุ่งนิดเดียวเนี่ยแทบจะหลุดดอยกันละ คนที่คอยจะเทขายของอ่ะก็มีน้อย เพราะคนดอยมีน้อยจำนวนของราคา gap ของราคาช่วงชั้นระหว่างราคาเนี่ยมันมีน้อย และราคามันเลยลอยอยู่บนๆทำให้คนดอยไม่ค่อยมีอายกตัวอย่างง่ายๆ Bitcoin เนี่ยถ้าใครไม่แบบพิเรนในการกดแบบ 1 ราคา 1 2 3 เนี่ยอันนี้คือดอยสุดๆละแต่มันก็ไม่ได้ดอยถูกป่ะเพราะราคามันแค่ย่ออยู่มันก็มีโอกาสดันราคา all time high ขึ้นอีกครั้งหนึ่งถูกไหมโซน่าก็เหมือนกันต่อให้วันนี้เรากดไปนะครับเมื่อประมาณต้นปีวันที่ 1 พอดีเลยนะที่สูงขึ้นไปตรงปีใหม่พอดี 1295 เนี่ยราคากลับมาเห็นปะก็เกือบจะหลุดดอยละ Ethereum ก็เหมือนกันใครที่แบบกดราคา 4,001 อ่ะคือปัจจุบันตอนนี้อีกนิดเดียวจะหลุดดอยละงั้นถ้าเกิดว่าอะไรครับ Ethereum เนี่ยมีโอกาสจ่อแล้วก็ดันขึ้นต่อเห็นปะถ้าวันนี้เราเลือกเหรียญที่จะลงทุนเนี่ย Solana เนี่ยผ่านละ1ถัดไปเหรียญที่จะลงทุนต่อ Ethereum ผ่านละ2งั้นเท่ากับเหรียญที่เราได้เล่นละมี BTC ละแน่ๆ1ละนะครับพระเอกหลักของเราอันที่2คือ Solana อันที่3คือ Ethereum ทุกคนจะรู้สาเหตุแล้วว่าโอเคถ้ามีคน worst case เลยนะมีคนดอยที่ราคา 4,800 ดอย high เนี่ยอีกนิดเดียวนะจะหลุดดอยละเห็นปะงั้นเท่ากับว่าอะไรครับกลุ่มดอยเนี่ยก็จะมีแค่กลุ่มเนี้ยกลุ่มตรงนี้กับกลุ่มตรงนี้ซึ่งมีแค่นิดเดียวในช่วงระหว่าง gap เนี่ยในช่วงระหว่างชั้นของราคาเนี่ยมันมีแค่นิดเดียว XRP ก็เหมือนกันเห็นปะ XRP ก็เหมือนกัน XRP เนี่ยคือหลุดแน่ๆแล้วเพราะอะไรครับมัน all time high ไปแล้วแสดงว่าอะไรครับ XRP ก็มีโอกาสดันราคาขึ้นต่อแต่ XRP เนี่ยมันสูงมากมากๆแล้วนะครับมันสูงมากๆแล้วถ้าเป็นผมผมจะเลี่ยงในการเทรดละมันสูงจัดถ้าจะรับก็คือต้องรับราคาต่ำมากๆผมอาจจะต้องแบบ 2.2 เนี่ยผมถึงจะรับอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นเคสหนึ่งที่เอาคอยที่ต้องปล่อยกำไรไปแล้วทางผมมาปล่อยละทีนี้เรามาดูเหรียญที่น่าสนใจตัวหนึ่ง ซุยนะครับซุยเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมลงทุนนะเพราะเนื่องจากนะครับ Market Structure เขาแบบ Amazing คือสวยมากนะชุดนี้คือแบบ Imbalance คือชัดมากๆการวิ่งของเขาเนี่ยสัดส่วนเขาสวยงามมากๆจริงๆฮะงั้นถ้าเกิดว่าอะไรครับซุยเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะ all time high นะครับทุกคนชุดเนี้ยราคาเนี่ยเขากลับมาแล้วและเขามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อแล้วนะครับงั้นถ้าเกิดว่า Bitcoin วิ่งขึ้นรอบนี้นะครับซุยเนี่ยมีโอกาส all time high เลยราคานี้คือสวยแต่ทีนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าตรงนี้นะราคาที่นะครับถ้าเป็นผมแล้วกันเนาะนะครับถ้าเป็นผมจะวางแผนเข้าเนี่ยผมจะเข้าในช่วงราคาประมาณนี้ 3.55 กรอบที่ผมจะพิจารณาในการเข้าเนี่ยผมจะเข้าแถวๆ 3.55 ผมจะตั้ง alert ไว้ก่อนนะผมตั้ง alert ไว้ก่อนเพราะอะไรครับซุยเต็มที่เลยถ้าคนติดดอยก็คือติดราคา 0.5.3 ถูกไหมอันนี้คือเต็มที่ของคนติดดอยละงั้นเท่ากับว่าอะไรครับถ้าคนติดดอยปัจจุบันตัวนี้แทบจะหลุดดอยแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่เหรียญตัวนี้น่าสนใจในการลงทุนมากกว่าเรามาดูตัวอย่างเหรียญที่นะครับแซน เหรียญนี้ทุกคนคิดง่ายๆเลยครับว่ามีคนติดดอยอยู่ที่8ดอล7ดอลไล่ลงมาเลยจนถึงประมาณ2ดอล 1.9 งั้นเท่ากับว่าอะไรครับงั้นเท่ากับว่าเหรียญเนี้ยเต็มที่ที่เขาวิ่งไปได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะ all time high กลับขึ้นไปอีกครั้งเนี่ยค่อนข้างยากผมไม่ได้ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้นะผมใช้คำว่าค่อนข้างยากมันมีโอกาสเหมือนกันนะครับมันอาจจะ10ปีข้างหน้าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆนะครับจากเทคนิคและประสบการณ์เนี่ยโอกาสที่เขาจะวิ่งกลับไปที่8ดอลได้เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากมากๆเลยยากจริงๆงั้นเท่ากับว่าอะไรครับเหรียญที่น่าสนใจในการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องเลือกอย่าง Sand สังเกตไหมเขาก็ไม่ได้ลอยอยู่ด้านบนเขาอยู่ด้านล่างเลยเนี่ยก็ลอยตอนแรกเนี่ยลอยด้านบนตอนแรกคือผมอะมองว่าเนี่ยเขาทำทรงมาสวยมากๆเลยแต่ทีเนี้ยประเด็นคือปัจจุบันตอนนี้เขามาอยู่ด้านล่างรอเนี่ยจะมีคนติดดอยตั้งแต่ด้านบนตรงนี้1ละแล้วก็กลุ่มนี้ที่2โอเคไหมเลยทำให้ระยะเนี่ยต่อให้วิ่งขึ้นไปเนี่ยเพิ่งหลุดดอยเองเคลียร์ปะเลยทำให้เหรียญเนี่ยครับให้เราคิดง่ายๆเลยถ้าเป็นเราติดดอยอยู่ด้านบนแถวๆเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับขึ้นมาเนี่ยฉันจะเทเลยฉันจะเทเลยโอเคไหมนี่แหละเป็นสาเหตุที่เราจึงต้องเลือกเหรียญในการลงทุนทำให้เงินของเราเนี่ยนะครับมันเรียกว่าลงทุนไปแล้ววิ่งเลยไม่ต้องแบบมานั่งติด supply มานั่งติดคนที่จะแย่งขายคนแย่งกันขายอ่ะเพราะว่าฉันติดดอยเยอะอะไรเงี้ยประมาณนี้ทีนี้เรามาดูเหรียญถัดไปนะครับเหรียญลิงก์เรามาดูเหรียญลิงก์กันเหรียญลิงก์ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนึงนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะเหรียญเนี้ยจะอยู่กลางๆคือไงฮะก็คือคนดอยเต็มที่เนี่ยคือ53อันเนี้ยอยู่กลางๆพอได้ลุ้น all time high ได้เพราะอะไรครับเพราะระยะเนี่ยก็เหลืออีกครึ่งทางแล้วกันนะเหลืออีกครึ่งทางก็ยังมีลุ้นอยู่นะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเอาคอยมันวิ่งคือปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกงี้ฮะเอาคอยเนี่ยมันยังไม่ได้วิ่งยังไม่ถึงรอบวิ่งจริงๆของเขาแต่ใกล้ละอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับอดใจรออีกนิดนึงกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยอีก4เดือนเนี่ยนี่คือ4เดือนทองคำนะ4เดือนเวลาทองคำของคริปโตนะครับถ้าจะวิ่งเนี่ยต้องวิ่งใน4เดือนนี้แล้วนะเนี่ยช่วงหลังจากกรกฎาไปเนี่ยเตรียมตัวละสิงหากันยาตุลาเนี่ยต้องวิ่งใน 3-4 เดือนนี้แล้วนะถ้าหลุดพฤศจิกาไปแล้วไม่วิ่งเนี่ยอันนี้เอาเรื่องแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะลงยับเลยนะเพราะตาม cycle ของเขาลงแบบลงโหดเลยและจะลง1ปีติดเลยนะครับ short กันมันๆงั้นเท่ากับว่าในช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่น่าสนใจอยู่เป็นโอกาสทองแล้วกันใน4เดือน 3-4 เดือนนี้เป็นโอกาสทองหลายๆคนนะฉะนั้นเท่ากับว่ารีบเตรียมข้อมูลความรู้นะครับให้เต็มที่เพื่อเก็บเกี่ยวกำไรนะครับในรอบนี้นะครับไม่อยากให้ทุกคนตกขบวนรถนะเหรียญลิงก์เนี่ยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมลงทุนอยู่นะเหรียญแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับพวก BTC กับ Ethereum เนี่ยนะครับแล้วก็ Solana เนี่ยแล้วก็ Sui เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เยอะเท่าแต่ BTC เนี่ยผมลงทุนเยอะที่สุดนะในบรรดาเหรียญคริปโตฉะนั้นเหรียญลิงก์เนี่ยนะฮะก็เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยนะครับจะย้อนกลับมาคือตอนเนี้ยมันมีโอกาสที่รถจะเลี้ยวกลับมารับเราคือตอนนี้ราคามันเลี้ยวกลับมารับเรานะมันมี2แบบคือ1ครับราคาสามารถที่จะวิ่งไปได้เลยรูปแบบที่1รูปแบบที่2นะครับราคามีโอกาสที่จะวิ่งลงมาด้านล่างแล้วก็วิ่งขึ้นต่อได้อันนี้คือแผนที่ผมวิเคราะห์ไว้มันมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวแล้วนะเนี่ยราคามันติดอยู่ราคามีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วชุดเนี้ยเห็นไหมราคามีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นไป ด้านบนนะครับในชุดนี้เพราะว่าเนื่องจากราคาเนี่ยมันกลับมา re นะครับของแท่ง week แล้วก็มีโอกาสที่จะดันขึ้นต่อเลยนะครับนี่คือลิงก์อีกเหรียญหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกัน ADA ก็ใกล้ๆเคียงกับลิงก์นะแต่เนื่องจาก ADA เนี่ยในชุดนี้ใกล้เคียงก็จริงแต่ชุดนี้ห่างไกลไปหน่อยแต่ห่างไกลไปนิดนึงนะอันนี้ก็จะให้เป็นเหรียญ tier ที่ 3 แล้วกันถ้าจะให้ผมนับเหรียญ tier ที่ 1 คงเป็น BTC tier 2 Solana Ethereum Sui นะ tier ที่ XRP ยังอยู่ tier 2 อยู่นะครับ tier ที่ 3 เนี่ยจะเป็นพวก Link ADA BCH เนี่ยผมให้เป็น tier 3 เหรียญ tier ที่ 4 เนี่ยจะเป็นพวก SAND NEAR เหรียญที่ราคามันอยู่ต่ำตรงเนี้ยเหรียญ tier ที่ 5 เนี่ยต่ำกว่าราคาเปิด <laughs> tier ที่ 5 คือต่ำกว่าราคาเปิดเลยคือมันมีอยู่นะเหรียญที่ราคามันหลุดราคาเปิดอะเปิดมาเท่าไหร่คือชั้นต่ำกว่าอันนี้คือเหรียญ tier 5 โอกาส all time high นี่คือก็ตามเรียงตามลำดับ tier เลยผมคัด tier แบบนี้เลยเวลาผมคัดเหรียญนะฉะนั้นถ้าใครที่ลงทุนเหรียญไหนอยู่ก็จะได้ guideline แล้วว่าเฮ้ยรอบนี้ถ้าราคาวิ่งไปควรต้องจัดยังไงละควรต้องยอม cut ขาดทุนไหมยอมตัดเท่าทุนไหมหรือว่าต้อง take profit กำไรทุกคนก็จะมีแผนในหัวแล้วว่าฉันต้องทำยังไงวันนี้ก็เป็น guideline ให้อย่างน้อยวันนี้ผมอาจจะไม่ได้พาทุกคนดูทุกเหรียญแต่อย่างน้อยวันนี้ทุกคนได้ความรู้ว่าเหรียญมีกี่เหรียญสรุปได้ว่านะครับเหรียญเอาคอยทุกเหรียญเนี่ยนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องวิ่งตาม BTC คำว่าวิ่งตามไม่ที่หมายถึงว่าไม่ได้วิ่งตามด้วยราคาแต่วิ่งตามด้วยความแรงทีนี้เราได้ไกด์แล้วว่าเหรียญที่มันมีโอกาสที่จะวิ่งพุ่ง all time high ต่อมีเหรียญอะไรบ้างก็ต้องเป็นเหรียญที่ tier ที่ 2 กับ tier ที่ 3 ถึงจะมีโอกาสที่จะวิ่ง all time high 2 กับ 3 เพราะ 4 กับ 5 เนี่ยราคามันอยู่ล่างมันยังอยู่ล่างอยู่กว่ามันยากมากๆที่ราคามันจะวิ่งขึ้น all time high หรือว่าวิ่งขึ้นไปอยู่ในโซนบนๆงั้นเท่ากับเหรียญเอาคอยเนี่ยครับเป็นแค่ tier ที่ 2 กับ tier ที่ 3 เท่านั้นที่ราคามีโอกาสที่จะวิ่งรุนแรงเทียบเท่ากับ BTC บางตัววิ่งแรงกว่าด้วยอย่าง Ethereum อย่างเงี้ยมาเหนือแฮะรอบนี้คือมาเหนือ Ethereum เนี่ยรอบนี้คือสังเกตป่ะ2 week ที่ผ่านมาคือวิ่งแรงมากๆเพิ่งมาพักตัวเมื่อ week ที่แล้ว week นี้ก็มีโอกาสพักตัวเหมือนกันแต่พักตัวสำหรับผมนะผมมองว่าพักตัวขึ้นต่อ Ethereum เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะ all time high สูงเหมือนกันนะถ้าราคามาจ่อแบบนี้เลยคือทรงแบบอย่างสวยผมบอกเลยครับว่า Ethereum เนี่ยคือถ้าตราบใดที่ราคายังอยู่ในโซนแท่งเนี้ยโอกาส all time high คือใกล้แค่เอื้อมอะแต่ที่แน่ๆคือขอดูการเบรกแบบนี้หน่อยถ้าเบรกเต็มแท่งได้นะสวยงามเลยแล้วก็ยิ่งเบรกแท่งนี้ได้ด้วยการเบรกเนี่ยจะต้องเป็นแท่ง week กับ month ด้วยนะครับทุกคนแท่ง week กับ month ด้วยนะอย่าไปมองแค่แท่ง day 4ชั่วโมงนะครับไม่เอานะต้องเป็นแท่ง week กับแท่ง month นะครับการเบรก2 high นี้นะ high นี้กับ high นี้ week กับ month ถ้าเป็นไม่ได้ขอเป็นแท่ง month เช่นอีก2วันเนี่ยวิ่งพุ่งและปิดเต็มแท่งเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่คือมันเลยนะย่อนิดเดียวนี่คือมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อเลยนะครับ Ethereum เคลียร์ไหมวันนี้ได้ทั้งแผนเทรดด้วยแล้วก็ได้ทั้งแนวทางนะว่าจะทำยังไงกับเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าเราดีนะครับจัดการกับมันยังไงนะก็เอาลองเอาแนวทางของผมนะครับไปประยุกต์ใช้ถ้าใครเห็นว่ามันดียังไงก็เอามาแชร์กันหน่อยเนาะว่าเอาไปใช้แล้วได้ผลไหมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับหรือสนใจคลาสเรียนก็สามารถทักแอดมินนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยตอนนี้ยังเป็นวิดีโอนะครับเป็นสอนสดที่ผมสอนสดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมทุกคนจะได้กลุ่ม community เป็นกลุ่มไลน์ไว้สอบถามพูดคุยกันเนาะแล้วผมก็จะมีแชร์ไอเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกคริปโต นะครับทองคำหรือว่าใครอยากได้แผนอะไรก็สามารถที่จะถามผมในกลุ่มได้เลยว่าทิศทางขอทิศทางเหรียญนี้หน่อยครับเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้อยากจะได้มุมมองยังไงก็สามารถสอบถามได้หมดเลยในกลุ่มเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนสดก็ติดตามไว้นะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีแผนสอนเรียนสดเพิ่มแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนต้องเรียนออนไลน์ไปก่อนแหละนะครับแล้วค่อยเดี๋ยวไปต่อยอดกันในคลาสเรียนสดอีกทีหนึ่งผมจะเสริมเทคนิคเพิ่มเติมให้อีกนะครับประมาณนี้ฮะก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับไลฟ์ในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆการกดถูกใจการกดแชร์การกดติดตามนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็พอร์ตโตกันนะครับในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ